แดน บีช บรัดลีย์หรือคนไทยนิยมเรียกว่าหมอบรัดเลย์ เป็นนายแพทย์ชาวอเมริกันที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ต่อมายังเผยแพร่งานพิมพ์และการแพทย์แผนตะวันตกในราชอาณาจักรด้วย การเดินทางเข้ามายังสยาม หมอบรัดเลย์เข้ามาในสยามในช่วงปีพุทธศักราช 2378 ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ในฐานะหมอสอนศาสนา สิ่งที่บรัดเลย์ทำเป็นประจำในควบคู่ในการรักษาคนเจ็บป่วยที่คลินิก คือการเทศน์และการอธิบายถึงพระเจ้าแท้จริง เขาจะไปเทศน์ที่อธิบายข้อความในพระคัมภีร์ทุกแห่งที่มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นที่วัด เช่น เมื่อครั้งไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะที่ทรงผนวชอยู่ที่วัดราชาธิวาสราชวรวิหาร ถือเป็นโอกาสเทศน์ให้พระสงฆ์หรือเมื่อให้การรักษาเจ็บป่วยในวัง ก็เทศน์ในชาววัง ยังมีการแจกแผ่นปลิวที่พิมพ์เป็นภาษาไทย จากการแปลด้วยตัวเอง และมีครูภาษาไทยช่วยเรียบเรียงให้ระยะแรก บรัดเลย์ยังแวะขึ้นเรือสำเภาที่จอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถบท่าดินแดง ท่าราชวงศ์คลองสาน เรื่อยมาจนถึงบางรัก ย่านนาวา แจกแก่ลูกชาวแต้จิ๋ว การผ่าตัดครั้งแรกในสยาม หมอบรัดเลย์ได้ทำการผ่าตัดใหญ่เป็นครั้งแรกในเมืองไทยเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2380 เนื่องจากพญาพระคลังจัดงานฉลองวัดประยุรวงศ์ ปืนใหญ่ที่ใช้ยิงไฟเพนียดเกิดระเบิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด เจ้าพระยาพระคลังจึงได้เรียกหมอบรัดเลย์ที่อยู่ใกล้บริเวณเกิดเหตุมาทำการรักษาคนบาดเจ็บ แต่มีผู้สมัครใจยอมให้หมอบรัดเลย์รักษาเพียงแค่2คนเท่านั้น ส่วนมากไปรักษากับหมอไทย มีภิกษุรูปหนึ่งที่บาดเจ็บถึงขั้นกระดูกแขนแตก ยอมรับการรักษาหมอบรัดเลย์จึงทำการตัดแขนผู้ป่วยในที่เกิดเหตุ และครั้งนั้นก็เป็นการผ่าตัดที่สำเร็จอีกด้วย การรักษาโรคฝีด่างของหมอบรัดเลย์ เนื่องจากในสมัยนั้นโรคฝีด่างค่อนข้างระบาดหนักมากในสยาม โรคฝีด่างกลับมาระบาดอีกครั้ง ทั้งที่ชาวบ้านและลูกสาวหมอบรัดเลย์ต่างติดเชื้อและเสียชีวิตลงด้วยเหตุนี้ ท่านจึงทุ่มเทศึกษาเกี่ยวกับการปลูกฝีและทดลองทำหนองฝีจนในที่สุดก็สำเร็จในปลายปีปีพุทธศักราช 2385 โดยฉีดหนองฝีของผู้ป่วยโรคฝีดาษเข้าไปในวัวเพื่อทำให้วัวเป็นโรคและสร้างภูมิคุ้มกันก่อนที่จะสกัดเชื้อมาทำเป็นวัคซีนใช้รักษาคนในเวลาต่อมา โรงพิมพ์ของหมอบรัดเลย์ ตอนแรกตั้งอยู่ใต้ถุนบ้านของคณะมิชชันนารีบนที่เช่าของพระเจ้าพระยาพระคลัง ต่อมาได้เป็นสมเด็จพระยามหาประยูรวงศ์ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและอยู่ริมคลองหน้าวัดประยุรวงศ์ ในปีพุทธศักราช 2394 ได้ย้ายไปอยู่หลังป้อมวิชัยประสิทธิ์ ปากคลองบางหลวง โรงพิมพ์มีชื่อว่าโรงพิมพ์มิชชันนารีอเมริกา หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของหมอบรัดเลย์คือ หนังสือพิมพ์ในแนวจดหมายหมายเหตุที่ชื่อว่าบางกอกรีคอร์เดอร์ ถือเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาไทยฉบับแรกฉบับออกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2387 เป็นเอกสารชั้นต้นซึ่งบันทึกข่าวสารเหตุการณ์สำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื้อหาในแต่ละฉบับมีข้อมูลสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ การแพทย์และการสาธารณสุข
พ.ศ. 2395 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระราชทานที่ดินให้หมอบรัดเลย์รวมถึงมิชชันนารีได้สร้างโรงพิมพ์บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ ข้างป้อมวิไชยประสิทธิ์ พระองค์เสด็จไปสนทนาภาษาอังกฤษและเรื่องราวความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์กับเขาและแหม่มซาร่าที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง หมอบรัดเลย์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2416 อายุ 69 ปี ศพฝังอยู่ที่สุสานโปรเตสแตนต์ที่ใกล้โรงงานยาสูบถนนตก ซึ่งมีอยู่มาถึงทุกวันนี้
หวังว่าทุกท่านจะชอบเรื่องที่ผมเล่านะครับ อาจจะมีเสียงที่ติดๆขัดๆบ้าง ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ